สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .3 ครับวันนี้ครูตั้มนะครับจะมาสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาด้านในเลยนะครับ แรกที่เราจะเรียนนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะครับก็คือเรียนรู้ตัวเรานะครับ มาตรฐานการเรียนรู้ก็คือเราเข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะครับ เราสามารถที่จะ อธิบายลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับและเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐาน ระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตครับไปดูเนื้อหาด้านในกันเลยครับ นักเรียนอยู่ในวัยเรียนร่างกายต้องมีการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต จึงควรเรียนรู้เรื่องลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ และทราบถึงเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทยรวมทั้งปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตเพื่อนำมาปรับใช้ในการดูแลตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย การเจริญเติบโตหมายถึงการที่ร่างกายมีขนาดและสัดส่วนเพิ่มขึ้นมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้นนะครับดูตัวอย่างรูปภาพนะครับ แม่ครับ กางเกงที่แม่ซื้อให้มันคับอีกแล้วผมใส่ไม่ได้แล้วครับสรุปว่านะครับร่างกายของเรามีการเจริญเติบโตนะครับ แม่ก็ตอบให้ฟังนะครับลูกโตขึ้นมากทีเดียวแขนขาลำตัวลูกก็ดูใหญ่ขึ้นเดี๋ยวแม่จะซื้อชุดใหม่ให้นะจ๊ะนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของการเจริญเติบโตทางด้านร่างกาย ต่อไปเรามาดูเลยครับลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะครับ เราต้องทำการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงตามช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วนำมาเปรียบเทียบกับน้ำหนักและส่วนสูงในปัจจุบัน ก็จะทำให้เรารู้ว่าเรามีการเจริญเติบโตมากน้อยเพียงใดนะครับเช่นน้ำหนักของเราในเทอมที่แล้วนะครับน้ำหนักอยู่ที่30กิโลนะครับแต่ในเทอมนี้นักเรียนมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นน้ำหนัก33กิโลนะครับส่วนสูงนักเรียนมี ขนาดเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถรู้นะครับ การที่เรามีน้ำหนักเพิ่มขึ้น เราต้องกินอาหารให้ครบทั้ง3มื้อและอาหารในแต่ละมื้อจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่ควรกินของหวานมากเกินไปเพราะจะทำให้เรา มีน้ำหนักตัวที่สูงขึ้นเกินวัยนะครับหรืออาจจะส่งผลให้เราเป็นโรคอ้วนนะครับ ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นแสดงว่าร่างกายมีการเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าตนเองมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้น เราจะต้องทำการโดย การวัดส่วนสูงเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมา ส่วนสูงของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรากินอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้ง5หมู่ดื่มนมทุกวันและในแต่ละวันต้องกินอาหารให้ครบทั้ง3มื้อนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละช่วงคืนนะครับอย่างน้อยคืนละขออภัยนะครับคืนละ 8 ถึง 10 ชั่วโมงและออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ในรูปภาพก็คือ เราสามารถที่จะ คำนวณส่วนสูงโดยการวัดนะครับของเทอมที่แล้วนะครับและก็ปีนี้ว่าตัวเราเนี่ยมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นจำนวนเท่าไหร่ ต่อไปนะครับความแตกต่างของการเจริญเติบโตในแต่ละบุคคล สิ่งที่ทำให้แต่ละคนมีการเจริญเติบโตแตกต่างกันนั้นขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายด้าน เช่น 1. นะครับด้านพันธุกรรม 2. อาหาร 3. การออกกำลังกาย และ 4 คือการพักผ่อน ซึ่งกล่าวโดยละเอียดในหัวข้อต่อไปนะครับ แต่ลักษณะการเจริญเติบโตของวัยเด็กโดยภาพรวมจะพบว่าในช่วงอายุตั้งแต่ 9 ถึง 6 ปี เด็กชายจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กหญิง แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงอายุ 9 ถึง 12 ปี เด็กหญิงจะมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเด็กชายนะครับ เราสามารถดูได้จากตารางแสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กไทยนะครับ วัยเรียนใน อายุ 6-12 ปี ต่อไปเรามาดูเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทยนะครับ นักเรียนอยู่ในวัยเด็กสามารถเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของเด็กไทยหรือไม่ โดยเปรียบเทียบจากตาราง แสดงเกณฑ์อ้างอิงการเจริญเติบโต ตามน้ำหนักส่วนสูงของเด็กไทยในช่วงวัยอายุ 6-12 ปีนะครับ ถ้าผลการเปรียบเทียบพบว่ามีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน แสดงว่านักเรียนมีการเจริญเติบโตที่เหมาะสม กับวัยของนักเรียน โดยสิ่งที่ทำให้เราเจริญเติบโตได้แก่การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การพักผ่อนอย่างเพียงพอ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใส และการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เราจึงควรปฏิบัติเป็นประจำเพื่อการเจริญเติบโตอย่างสมวัยนะครับ เรามาดูตารางแสดงเกณฑ์ อ้างอิงการเจริญเติบโตน้ำหนักส่วนสูงของเด็กไทยนะครับ ในช่วงอายุ 6-12 ปี เดี๋ยวนักเรียนลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ช่วงวัยของนักเรียนนะครับ อยู่ในช่วงอายุประมาณ 8-9 ปีนะครับ บางคนก็มีอายุ 8 ปียังไม่ถึง 9 นะครับ เด็กชายเนี่ยควรที่จะมีน้ำหนัก 24 ถึง 27 กิโลนะครับ ส่วนเด็กหญิงก็คือ ควรมีน้ำหนัก 23.5 ถึง 26.5 นะครับ ส่วนสูง ขออภัยนะครับ 125 ถึง 130.5 นะครับ เป็นของเด็กชายนะครับ และเด็กหญิงก็คือ 125 ถึง 130 นะครับ ถ้านักเรียนมีน้ำหนักและส่วนสูงอยู่ในที่ครูกล่าวมาสรุปว่านักเรียนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ส่วนถ้าใครมีน้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าเนี่ย ก็จะอยู่ในเกณฑ์เกินมาตรฐาน นะครับ ถ้าน้ำหนักส่วนสูงน้อยกว่าที่ครูพูดไป ก็สรุปว่าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับ เราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ เรื่องต่อไปก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตครับนักเรียน คนเรามีการเจริญเติบโตทางร่างกายเนี่ยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านพันธุกรรมอาหาร การออกกำลังกายและการพักผ่อน นักเรียนจึงควรเรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยดังกล่าวเพื่อนำความรู้มาปฏิบัติให้เกิดผลที่ดีกับตนเองนะครับ เรื่องแรกเลยพันธุกรรมก็คือลักษณะที่ถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ เช่นสีผิวรูปร่างหน้าตา ซึ่งเราจะมีความคล้ายคลึงกับพ่อแม่ของเรา ถ้าเราสังเกตนะครับ ครอบครัวของที่พ่อแม่ เป็นเนี่ยจะมีรูปร่างเตี้ย ลูกๆในครอบครัวนั้นก็จะมีแนวโน้ม ที่จะมีรูปร่างเตี้ยโดยส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นความจริงทั้งหมดนะครับ เพราะว่าลูกเนี่ยอาจจะมีรูปร่างส่วนสูง ที่อาจจะดูสูงกว่าพ่อแม่ก็ได้ เนื่องจากว่าการกินอาหารที่มีประโยชน์การดื่มนมนะครับ จะช่วยในการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ต่อไปครับ เรื่องของอาหารการกินนะครับ การกินอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอจะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรงนะครับ อาหารก็จะเป็นจำพวกเนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ นมสด ข้าว ผัก และผลไม้นะครับ ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยหรือไม่เพียงพอก็จะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ นักเรียนอยู่ในวัยเด็กนะครับจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดื่มนมสดให้มาก เพราะนมสดเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและสูงใหญ่ นะครับ ต่อไป 3 ครับ การออกกำลังกาย กิจกรรมการออกกำลังกาย เช่นการวิ่ง การเล่นกีฬา การเต้นแอโรบิก ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และเจริญเติบโตอย่างสมส่วน เราจึงควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ เป็นประจำทุกวัน การออกกำลังกายมีอะไรบ้างครับ การวิ่งนะครับ วิ่งเล่นกับน้องที่บ้านนะครับ การขี่รถจักรยานนะครับ ปั่นรถจักรยาน หรือบางคนเนี่ยไปเรียนฟุตบอลนะครับ เรียนว่ายน้ำก็ถือเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะครับ แล้วก็ครูมีสาระน่ารู้นะครับ วิธีการหายใจที่ถูกต้องและส่งผลดีต่อสุขภาพก็คือการ คือขณะหายใจเข้าท้องท้องจะป่องให้นักเรียนนับ 1-5 นะครับ และหายใจออกเนี่ยท้องจะแฟบแล้วก็จะนับ 1-10 นะครับ หายใจเข้าเนี่ย 1-5 หายใจออก 1-10 นะครับ หายใจออกช้าๆนะครับ ต่อไป 4 ครับ การพักผ่อนนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเราจำเป็นต้องพักผ่อนโดยการนอนหลับ ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี และมีระยะเวลาพักผ่อนอย่างน้อย 8-10 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ร่างกายสดชื่นและเติบโตได้อย่างเต็มที่นะครับ ครับนักเรียนครับนักเรียนได้เรียนรู้ถึงสิ่ง ที่มีต่อการเจริญเติบโตของเราแล้ว ดังนั้นนะครับ จึงควรที่จะนำไปปฏิบัติเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตสมวัยและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ตอนนี้นักเรียนมี หนังสือ นะครับ เล่มนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่1นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเติบโตสมวัยนะครับ หน้าที่1หน้าที่2นะครับ และก็หน้าที่3นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ครูไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ